ใจเย็นลูกพี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม เค สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพียงวันแม่ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆการ support นะครับที่ ดูแลแล้วก็คอย สนับสนุนห่วงใยนะครับช่องของผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ แป๊บนึงบลาใจเย็นๆ ทำบุญวันแม่กันยาวันนี้ โอเคโอเคไม่รีรอเดี๋ยวจัดไปให้กับหนึ่งหนุ่มน้อยนะครับผมหนึ่งล็อตก่อนก็แล้วกัน นะครับทำบุญวันแม่ครับผม หนึ่งล็อตใจเย็นๆเดี๋ยว แปลมาให้นี่เลยเข่งของเรา มาแล้วมาแล้ว อ่ะทำไงกันเร็ว หนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทำบุญนะครับวันแม่นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับผม สองบัว ขอบคุณครับ หนึ่งล็อตผ่านไปครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม หาคนเบิ่งก็ผมมีแล้วครับผม ไม่รู้จะให้ผมไลฟ์ทำไมเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้จะให้ผมไลฟ์ทำไม ขอบคุณไปยังหนึ่งยอดไลค์ครับผม ว่ากันต่อไปครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะทำบุญนะครับกับหนุ่มน้อยธันวานะครับเนื่องในวันแม่ก็เรียนเชิญได้นะครับ ฐานชั้นดีครับผมนะ สู้กันต่อไปครับ ผ่านไปผ่านมาแวะป้อนอาหารให้กับหนุ่มน้อยกันไหน เน็ตไม่ดีขอโทษขออภัยนะครับผมที่นี่ มีสะดุดบ้าง ขอโทษขออภัย
ทหารพราน ออกไม่ไหวแล้ว เห็นเพื่อนขาหายทุกวันเลย อยากให้รัฐบาลสั่งสักทีหนึ่ง ทัพฟ้าก็ขานรับออกมาบอกว่า F16 พร้อมแล้ว ทุกภาคส่วนก็ขานรับหมดแล้วว่าพร้อม เอา ทีนี้มึงเอาไง เดี๋ยวมึงคนเดียวแล้ว รอคำสั่งจากมึงคนเดียวแล้วตอนนี้มึงเอาไงดี นี่มึงอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวรอทำหนังสือประท้วงก่อนเดี๋ยวกูตบปากแตกนะกูบอกให้นะ มันเชี่ยวแล้วเนี่ย ตามแล้วนะ
ถูกต้องครับผมตามนั้นแหละ ขาหายทุกวันนะครับผม28 วันหายไป8ท่าน ไม่จบเพียงเท่านี้หรอกครับผมถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างได้หายอีกแน่นอน ชาวบ้านผมเชื่อเลย 90% เขาอยากเอาให้ราบคาบไปเลยนะผม เก็บแล้วจบครับผมนะครับพูดง่ายๆเก็บแล้วจบ ผมเชื่อว่ามีก๊อก2แน่นอนนะครับ สำหรับชายแดนไทย สุรินทร์บ้านผมนี่แหละนะครับ ผมว่ามีก๊อก2แน่นอน ให้ทหารบาดเจ็บทุกวันขาหายทุกวันทุกวัน เชื่อผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปเชื่อหมอดูนะครับก๊อก2มีมาแน่นอน ไม่รีรอครับผม ยาวไปยาวไปครับผม อีกหนึ่งล็อต ใจเย็นๆ มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะ แป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมที่เมตตาหนุ่มน้อยนะครับทำบุญ นะครับวันแม่วันนี้นะครับก็ ขอให้ ผลบุญนั้นนะครับส่งถึง คุณแม่ด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เมตตาหนุ่มน้อยแล้วก็หลายๆเชือก นะครับผมด้วยดีเสมอมานะครับช่วยมาเท่าไหร่ขอให้ได้คืนกลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าครับผมทำธุรกิจกิจการการงานอันใดก็ขอเจริญรุ่งเรืองนะครับ ดีๆยิ่งขึ้นไปจะเดินทางไปไหนมาไหนพระครูประกรรมปกปักรักษาไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทางครอบครัวคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาด้วย เถิดสาธุสาธุครับผมและที่สำคัญครับผมไม่เจ็บไม่ป่วยครับผมถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะครับอ่ะสวัสดีสวยแล้วหนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณครับ ล็อตใหญ่เลยครับผมรอบนี้ จัดเต็มบอกละ ลุย ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณไปยังสองยอดไลค์ กันด้วยนะครับ มีไหมครับมีไหม น่าจะไม่มีครับผม ช่องของผม แม้กระทั่งคอมเมนต์ยังไม่มีครับผม ทุกวันนี้ ยาวไปยาวไป ตามนั้นแหละครับผม พรุ่งนี้ก็ เวลาของตาอ้วนแล้วนะครับผม ถึงเวลาของตาอ้วน พักเบรกตรงกันพอดีครับผม พักเบรกแบบตรงกับวันสำคัญนะครับ โอเค หาผู้ชมไม่มีแล้วนะครับ พักผ่อนดีกว่านะครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่เดี๋ยวกลับไปทำคลิปทำอะไรด้วย ขอบคุณมากๆครับผม เจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ